One Bangkok Celebration!
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยค่ะ สวยมาก
ว้าว สวยมาก ๆ ยิ่งใหญ่มาก ๆ กินใจสุด ๆ ครับนี่แหละฮะ
ค่ะ
กับ Bangkok in Bangkok. There it is, ladies and gentlemen, One Bangkok Celebration.
เป็นการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็คิดว่าโชว์ทั้งหมดที่เรานำมาให้ทุกท่านได้ชมทำให้หัวใจของเราเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน
That's right.
ค่ะ
And let's hear it for P P Krit. Let's hear it for Lauren Allred. And give it up for the one and only Callum Scott. และในโอกาสนี้ครับ
Amazing performance.
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านบริหารคนสำคัญนะครับ ได้ถ่ายภาพร่วมกันกับเหล่าศิลปินและ performer ครับ ขอเรียนเชิญคุณปนศสิริวัฒนภักดีครับ ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Frasers Property Limited เรียนเชิญขึ้นบนเวทีครับ พร้อมกับหม่อมหลวงตรีนุชสิริวัฒนภักดีครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับ
A big round of applause to welcome our very special guest, please.
Yes.
การแสดงเมื่อสักครู่นี้นะคะ
Wow.
ต้องบอกว่าทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้นเลย
ใช่แล้วหยุด
สวยมาก
หยุดเต้นก็หยุดเต้นจังหวะเดียวกันละฮะเต้นก็เต้นจังหวะเดียวกันครับ
ใช่ค่ะหยุดเต้นพร้อมๆกัน
ว้าว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนจบนะคะ ที่มีพลุเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากจริง ๆ ครับ แล้วโอ้โหเสียงของศิลปินทั้ง สาม ครับ เพราะมาก ๆ เลยจริง
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ นักแสดงทุกๆท่านทุ่มเทแล้วก็สวยงดงามสง่างามจริง ๆเป็นการนำเอาศิลปะความเป็นไทย
ๆใช่ครับ
มาผสมผสานกับมาตรฐานแบบสากลระดับโลก บนเวทีที่ยิ่งใหญ่นี้
ใช่แล้ว
แล้วก็curate โดย
Auditor ครับ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนครับ ส่งเสียงดัง ๆ มาให้ performer ทั้ง ห้าร้อย ชีวิตด้วยได้ไหมครับ A big round of applause for all the performers. Great job, everybody. ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ส่งเสียงดังๆมาอีกครั้งครับ ให้กับศิลปินทั้ง สาม ท่านครับ พีพี กฤษฏ์ Lauren Allred and Callum Scott. Thank you.
Thank you very much. ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณคุณปนศครับ และหม่อมหลวงตรีนุชครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเรียนเชิญเลยนะฮะ นี่แหละครับกับความพิเศษซึ่งยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ บอกแล้วว่าค่ำคืนแห่งการ celebrate แบบนี้นะคะ เรามีการแสดงสุดแสนพิเศษมาให้ทุกท่านมากมาย Thank you very much ขอบพระคุณค่ะ
เชิญครับ